ทัวร์นาเมนต์นี้ครับของ อาร์ วี Pro League ที่ที่ไอซีจีเฟโก บาสตาเจเซ่ ได้บังคับล่าครับใน อาร์ วี Pro League ตามกันไปสู้คู่แข่งขันบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ประกาศแชมป์อีกครั้งครับ อาร์ วี Pro League สองพันสิบ Summer บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตและแชมเปี้ยนชิพของ อาร์ วี Pro League ยี่สิบ ครับ Winter ได้กับทีม Talon Esports
Talon Esports ต่อศูนย์ตรงนี้สำหรับแชมเปี้ยนอีกครั้งหนึ่งของเบคอนแชมป์
ตีบ้านบูบี้ตีตีตีกันไปตีกันไปที่ไหนทารอนได้เป็นแชมป์ของเราเวลาว่ากับสองพันยี่สิบเอ็ดครับที่เทคทารอน
ทีมของแชมเปี้ยนครับของ อาร์ วี Pro League ครับ สองพันยี่สิบ Winter กับ ดี แท็ก Talon
เกมมันวัดกันที่ตีบ้านไงล่ะไอ้หนุ่ม
สนับสนุนโดย a m w o r d สวัสดีครับ กลับมาเจอกับ Taotran eSports อีกครั้งนะครับ วันนี้อยู่กับรายการ eSport Update รายการที่จะอัปเดตข่าวสารในวงการ eSport ให้เพื่อนๆ ได้รับรู้ก่อนใคร โค้ชมอสตอกเสียงวิจารณ์หลังโดนโจมตี ลั่น ไม่รู้ก็แค่เงียบ ด้านสถานการณ์ Road to AIC สองพันยี่สิบเอ็ด Buriram United รอดวลรอบชิงชนะเลิศ ขณะที่เบคอนไทม์ตกสายล่างปะทะกับ เอ เอส เจ รอบสอง ขณะที่ดราม่าร้อนหลังแข่งแฟนเกมแห่วิจารณ์อย่างหนักหลังกาลีน่าผู้จัดจัดโปรแกรมแข่งไม่เป็นธรรมกับฟอร์สเกมมิ่งและ สอง ทีม semi-pro ขณะที่ เซเว่น เค ทู ที่ถูกเบคอนไทม์ถอดออกจากทีมชุดใหญ่เปิดตัวกับ bacon dream ทีมชุดเล็ก และปิดท้ายกับช่วงรู้ทันอีสปอร์ตรอบโลกกับความเคลื่อนไหวเกม พับ จี พี ซี สอง ทีมตัวแทนไทย บินถึงประเทศเกาหลี ส่วนฟากฝั่ง พับ จี Mobile กับความเคลื่อนไหว พี เอ็ม พี แอล ซี Championship เอส สี่ เฟสแคน มีลุ้นคว้าตั๋วชิงแชมป์โลกใบแรก ก็เรียกได้ว่าเมื่อไหร่ที่ทีมอย่างเบคอนไทม์ต้องมีอันได้ลิ้มรสความพ่ายแพ้จากทีมคู่แข่ง แน่นอนครับว่าปฏิเสธไม่ได้ว่าด้วยการที่พวกเขาเป็นหนึ่งในทีมขวัญใจมหาชน นั่นก็ทำให้พวกเขาครับมักจะได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์หรือกระแสโจมตีที่ร้อนแรงอย่างหนักหลังความพ่ายแพ้โดยพักหลังๆครับบุคคลที่เวลาทีมเบคอนไทม์พ่ายแพ้และมักจะโดนแฟนเกมบางกลุ่มโจมตีอย่างล้นหลามไม่แพ้กับเหล่าผู้เล่นของทีมนั่นก็คือโค้ชของพวกเขาอย่างโค้ชมอสนั่นเองซึ่งความเคลื่อนไหวล่าสุดของเรื่องนี้ครับก็ดูเหมือนว่าโค้ชมอสครับจะออกมาตอบโต้กระแสโจมตีผ่าน Facebook Fanpage ของเขาโดยโค้ชมอสครับได้ตอบกลับคนที่มาโจมตีเขาไว้ว่าไม่รู้ก็แค่เงียบหรืออย่าด่ามั่วอีกทั้งโค้ชมอสครับเขายังได้ไขประเด็นที่แฟนเกมมากมายสงสัยว่าทำไมถึงชอบ draft ฮีโร่ support อย่างเปน่าให้ลูกทีมเล่นในทัวร์นาเมนต์นี้จริงๆผมเป็นคนที่ถูกว่าไปตามถูกผิดว่าไปตามผิดอันไหนพลาดหรือทำไม่ดีก็ยอมรับและเอามาแก้ไขแต่ที่สังเกตตอนนี้ที่ทำกันจนเป็นประเพณีคือเกมแพ้เท่ากับ draft แพ้ไล่ออกบ้างให้ไปหาคนอื่นแทนบ้างที่ตลกคือตอนที่แพ้eArena ในลีกยังมีคนบ่นผม draft เลยทั้งที่ตอนนั้นผมไม่ได้คุมทีมด้วยซ้ำจริงๆผมสามารถทำคลิปวิเคราะห์เพื่อปกป้องตัวเองได้นะว่าจริงๆเกมนี้มันพลาดตรงนี้นะแต่ผมไม่อยากเป็นโค้ชที่ปกป้องตัวเองและเอาลูกทีมมาโดนแทนผมไม่มีปัญหากับคนที่รู้เกมจริงๆนะแต่หลายๆคนที่ไม่รู้เกมหรือแม้แต่ meta ตัวละครขอร้องนะไม่รู้ก็แค่เงียบหรือถามไม่ใช่ด่ามั่วไปหมดยกตัวอย่างเกมที่แพ้คนที่บอกสลิมเพน่าเอามาทำไมพูดตรงๆเจอเอลสุสองตัวนั้นคือตัวเลือกต้ นๆของหลายๆทีมอยู่แล้วที่พลาดจริงๆคือผมไม่คิดว่าอีกฝั่งจะหยิบโอเมนเพราะมันค่อนข้างแพงจริงๆถ้าแบนโอเมนก็คือจบคีล่าเดินสบายโดนเวทเลสก็แค่ไปเวทคืนเพราะผมเซตมาตั้งแต่เริ่มแล้วก็จะให้ timing ป่าสลับกันที่ผมออกมาพูดเพราะเห็นมาตลอดเห็นจนรำคาญถ้าคิดว่ารู้เยอะจริงๆลองมาพูดคุยและมาเป็นส่วนร่วมกับทีมหลังบ้านได้ผมไม่มีปัญหาอยู่แล้วคนยิ่งเยอะยิ่งดียิ่งเห็นหลายมุมแต่พวกที่ได้แค่พูดมั่วๆแบบไม่รู้อะไรก็พอเถอะนะมันไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นเลยจริงๆเห็นแล้วปงจิตเดี๋ยวพรุ่งนี้แพ้ก็โดนอีกไม่ต้องสืบอีกทั้งคุณสุรศักดิ์วินิตครับผู้บริหารของทีมเบคอนไทม์ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจโค้ชมอสในโพสต์นี้อีกด้วยโดยคุณสุรศักดิ์วินิตครับได้ให้ความเห็นไว้ว่าหลายคนมีคำถามมีข้อสงสัยอยู่เสมอในการตัดสินใจของมอสและของทีมแต่พวกเขาส่วนมากก็ไม่รู้ว่าคำตอบของคำถามนั้นคืออะไรและถึงเขามีคำตอบที่คิดว่ามันใช่ก็ไม่มีทางพิสูจน์ได้หรอกว่ามันใช่หรือเปล่าสิ่งที่แฟนคลับควรทำคือยอมรับและเคารพในการตัดสินใจของทีมยอมรับผลที่เกิดขึ้นและคอยให้กำลังใจกันเพราะพวกผมคนลงทุนและน้องๆในทีมต่างหากที่ควรจะเสียใจที่สุดเมื่อเราตัดสินใจหรือทำอะไรพลาดในเกมเราดูข่าวของโค้ชมอสจบไปแล้วครับเราข้ามมาดูอีกหนึ่งควันหลงของทัวร์นาเมนต์ Road to เอ ซี สองพันยี่สิบเอ็ด กันต่อ โดยควันหลงเรื่องนี้ครับมาจากการแข่งขันวันที่สองที่แฟนเกมหลายๆคนครับมองว่าผู้จัดการแข่งขันอย่างการีน่าเนี่ยจัดโปรแกรมการแข่งไม่แฟร์กับทีม Force Gaming เลยซึ่งสิ่งที่แฟนเกมมากมายบอกว่าทางผู้จัดจัดโปรแกรมไม่แฟร์เพราะหลังจากที่ Force Gaming พ่ายแพ้บุรีรัมย์ยูไนเต็ด หนึ่งต่อสาม ในสายบนทีม Force Gaming ครับกลับต้องไปลงแข่งในสายล่างลงสนามคู่ถัดไปพบกับทีม KOG ทันทีโดยที่ทีม Force Gaming ครับมีเวลาพักเตรียมตัวแค่ สามสิบ นาทีเท่านั้นแน่นอนครับว่าเรื่องนี้เนี่ยแฟนเกมหลายๆคนก็มองว่าการีน่าควรเอาคู่เบคอนไทม์กับ eArena ที่ได้พักแข่งมานานเอามาแข่งก่อนอีกทั้งนอกจากประเด็นการจัดตารางไม่แฟร์ต่อ Force Gaming แฟนเกมมากมายครับก็ยังวิพากษ์วิจารณ์อีกหนึ่งประเด็นครับถึงการจัดให้สองทีม semi-pro ต้องลงไปเล่นในสายล่างตั้งแต่แรกแฟนเกมหลายๆคนครับเห็นว่าการทำแบบนี้เนี่ยไม่แฟร์เลยนอกจากที่จะเล่นในสายล่างแล้วสองทีมเหล่านี้ครับต้องเล่นในระบบ Best of Three ที่การเดิมพันสูงและไม่เปิดโอกาสให้แก้ตัวสักเท่าไหร่ซึ่งผลสุดท้ายครับ eArena Academy และ Go City Esport Alpha ต้องตกรอบแรกไปอย่างน่าเสียดายซึ่งสาเหตุที่ผู้จัดการแข่งขันการีน่าจัดโปรแกรมออกมาแบบนี้ยังไงเราครับก็ต้องรอการชี้แจงจากทางผู้จัดอีกครั้งนะครับเราข้ามมาดูสถานการณ์ของรายการ Road to เอ ซี สองพันยี่สิบเอ็ด ณ ตอนนี้กันบ้างครับล่าสุดตอนนี้ครับการแข่งขันก็เดินทางมาถึงวันสุดท้ายแล้วโดยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับที่โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมต่อเนื่องตอนนี้ทีมปราสาทสายฟ้าครับพวกเขาครับไปยืนรอในรอบ grand final แล้วซึ่งบุรีรัมย์จะรอเจอผู้ชนะจากสายล่างระหว่างปารีสแซงต์แชร์กแมงกับทีมเบคอนไทม์โดยในคู่สายล่างครับทั้งสองทีมเคยเจอกันมาแล้วหนึ่งครั้งในทัวร์นี้โดยหนแรกครับเป็น เป เอส เช ที่อัดเบคอนไทม์แบบสกอร์ศูนย์ในรอบสองของสายบนเราย้ำกันอีกครั้งครับการแข่งขัน Road to เอ ซี สองพันยี่สิบเอ็ด วันสุดท้ายแข่งขันวันนี้ครับสามสิบเอ็ดตุลาคมคู่แรกครับเริ่ม สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไป จบข่าวของ Road to AIC สองพันยี่สิบเอ็ด ไปแล้วครับ ทีนี้เราพาไปดูข่าวการเสริมทัพของอีกหนึ่งทีมที่มีความเคลื่อนไหวอยู่ณตอนนี้กับทีมเบคอนดีมล่าสุดเบคอนดีมครับ พวกเขาก็เปิดตัว สาม สมาชิกใหม่ โดยผู้เล่นทั้ง สาม คนครับ ก็เป็นไปตามข่าวลือที่เราเคยรายงานไปก่อนหน้า ผู้เล่นรายแรกครับ ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน ก็คือเจ้านนท์ เซเว่น เค ทู ที่ถูกถอดออกจากทีมชุดใหญ่ให้ลงมาเรียกฟอร์มกับทีมชุดเล็ก ผู้เล่นใหม่รายที่สองครับ ก็คือเจ้าก้องคินคิน ที่มีดีกรีระดับเหรียญทองซีเกม และเคยคว้าแชมป์โปรลีกกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ผู้เล่นรายใหม่รายที่สามครับ ก็เป็น เค เอ็น จี อดีต support ของเมกาอีสปอร์ตในโปรลีกซีซั่นที่สี่ อีกทั้งความเคลื่อนไหวของทีมเบคอนดีมครับ ก็ดูเหมือนว่าป๊อกป๊อกผู้เล่นตำแหน่ง jungle ของพวกเขา น่าจะตัดสินใจแยกทางกับทีมเรียบร้อยแล้วซึ่งถ้าเป็นแบบนี้ครับโฉมหน้าของเบคอนดีมก็คงเปลี่ยนไปจากชุดลุยดิวิชั่นหนึ่งล่าสุดไปพอสมควร และเราปิดท้ายคลิปวันนี้ครับกับช่วงรู้ทันอีสปอร์ตรอบโลก และพาไปเริ่มกับความเคลื่อนไหว พับจี พี ซี ล่าสุดสองสโมสรตัวแทนไทยอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและ Attack All Around ก็เดินทางไปถึงที่ประเทศเกาหลี สถานที่จัดแข่ง พับจี Global Championship สองพันยี่สิบเอ็ด เรียบร้อยแล้ว โดยการแข่งขันศึกชิงแชมป์โลกปีนี้ครับจะมีคิวระเบิดศึกขึ้นในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนในวันที่ สิบเก้า นั่นเอง และพาเพื่อนๆครับข้ามไปดูข่าวฟากฝั่ง พับจี Mobile กันต่อกับการแข่งขัน พี เอ็ม พี แอล ซี Championship เอส สี่ โดยสถานการณ์ล่าสุดก่อนแข่ง Super Weekend วันสุดท้าย ก็เป็นเฟสแคนตัวแทนจากไทยที่ระเบิดฟอร์มเก่งครับหลังอันดับที่หนึ่งของตารางมี สี่ร้อยสิบ คะแนนนำ EVOS อันดับที่สองอยู่ถึง สามสิบห้า คะแนน ซึ่งถ้าเฟสแคนรักษาอันดับหนึ่งในรอบนี้ได้ครับ พวกเขาครับจะได้โควต้าศึกชิงแชมป์โลก พี เอ็ม จี ซี ไปก่อนและอีก สาม โควต้าที่เหลือในทัวร์นาเมนต์นี้ครับจะไปแย่งชิงกันอีกครั้งในรอบ Grand Final ซึ่งทีมไทย สี่จากห้า ทีมเฟสแคน เอ็ม เอส ซี ดิฟินิตี้ แวมไพร์อีสปอร์ต สี่ ทีมจากไทยเหล่านี้ครับ โอกาสเข้ารอบ Grand Final น่าจะไม่ยากเย็นสักเท่าไหร่ ก็เหลือเพียงโอนิกอีสปอร์ตทีมเดียวเท่านั้นครับ ที่สถานการณ์ของโอนิกเนี่ยหลังอันดับที่ สิบห้า โอนิกอีสปอร์ตครับ ต้องพยายามทำผลงานให้ดีต่อไปในการแข่งขันวันนี้วันสุดท้าย เราย้ำกันอีกครั้งครับ การแข่งขัน พี เอ็ม พี แอล ซี Championship รอบ Super Weekend วันสุดท้าย เริ่มการแข่งขันวันนี้ครับ ถ่ายทอดสด สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป และนี่ครับก็คือทั้งหมดของคลิปนี้ แต่ก่อนจากกันครับ Taotran Esports เราอยากถามเพื่อนๆว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร เกี่ยวกับการจัดโปรแกรมของการีน่าผู้จัดที่ให้ฟอร์สเกมมิ่งแข่งขันต่อทันที และให้ สอง ทีม semi-pro ได้เริ่มเล่นในสายล่าง คิดเห็นอย่างไรครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ช่อง Taotran Esports ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ